มีหยังอีกบัดที่นี่
โอ้ยเชฟลืมโน่นลืมนี่
ลืมหมดเลย
อันนี้ที่ใส่เคียงนี่ที่ใส่เคียง
เอาที่ใส่เคียงใส่เคียงเอาเครื่องปรุงไว้ตรงนี้
ใส่เคียงที่ใส่เคียง
โอ้นี่เดี๋ยวเดินมาเครื่องปรุงฝุ่นเข้า ฝุ่นเข้ามาแล้ว
ไม่หยังระบัดที่นี่
เอาเขียงมาเขียงมามีมาด้วย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้
เอากระเทียมมา
เห็ดน้ำกินต่างเจ
เร็วๆข้าวน้ำมันจะร้อนแล้ว
แล้วเคียงเคียงเคียง
ว้ายใจเย็นใจเชฟใจเย็น
มันไม่ค้างกันอ้าวจะของใครลง เอาเขียงเอาเขียงมา
เคียง
เถียง
โอ้โห
เคียงนี่เคียงนี่เคียง
ขากล้องมัน
กระเทียมเป็นห่อแล้ววะเนี่ย วางไว้นี่เขียงวางไว้นี่
วางเลยวางเลยเลย
อืม
อ๋อ
อืมเอา
เชฟเบาๆนะเดี๋ยวเตาพัง
โอ้ ฮะกระเทียมมันเป็นพวงเหรอกระเทียมเนี่ย
ใส่เป็นพวงเลย
ฮะ ใส่เป็นพวงเลย พวงเลย
โอ้ข้างต้นไม้พอดี
ค้างอยู่ต้นแม่พอดีเลย
มันบ่ยอมลง
ใส่เบิดหันละ
กระเทียมก็บ่ยอมลง
ฮะ น้ำมันทอดแล้วบ่
ทุบด้วยกระเทียมเชฟทุบหน่อยกระเทียม
ทุบแล้ว
ทุบในกระทะลืมทุบ
หอมหรือยังหอมหรือยังเนี่ย
หอมหอมโอ้โหกระเทียมไทยแท้หอม
โอ้
หอมมาก
หอม
โอ้ยโอ้ย
หอมมากหอมมากหอมมาก
ว่างมาเป็นเลย
ไฟก็ได้
เดี๋ยวเครื่องปรุงเราใส่ก่อนหรือใส่หลังวะ
มีหยังบัด
ใส่ทีหลัง
ใส่ที่หลังเหรอ
ไปเลย
มีหยังบัดนี่ มีหยังบัดนี่
ใส่ลงไปใส่ลงไป จ้วง
ใส่
แค่ใส่ผักก็หอมแล้ว
โอ้ น่ากินน่ากิน
โอ้ ทุกคน
กระทะกันน้อย
โอ้จะได้กินบาดนี่ละ
เชฟคนนี้แสดงได้ดีมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เลยนะ
คนทาซิมนี่มันจะใส่มา น้ำตาล
แล้วหนีแล้ว
น้ำตาล
แม่มันน้ำตาล
รสดี
แม่มันเนี่ย
ไป
<laughs>
เอา
โอ้ยลืม ประโยชน์ก็เสียดายมันจะ
เขาต้องเอาใส่มือตัวเอาใส่มือละวานลงตัว
ใช้มือแล้วว่าลง
<laughs>
กองซะก่อนไหมเอาน้ำตาลมาใส่ใหม่
จะไปคือเขาแล้วไหมเฮ้ย กระทะที่เรื่องประเทศอะไรใหญ่จะดำกระทะหักอยู่
ไฟ
เตรียมซื้อนั่นเลยนะเนี่ย เอาขาดอะไรอีกไหม ไฟเขาในคลิปเนี่ยไฟเขาลุกบึ่มๆนะ
ไฟ
แต่ไฟห้านี่ควนตึดๆอยู่
ใครดังไฟ
ควนแสบหูแสบตาไปเบิด โอ้
มาเขาต้องเอาควันหลายๆตัว
ไฟบ่พอ
ค่อยได้บรรยากาศ
สิยุบอยู่บ่พักมันสิยุบอยู่บ่นี่
เหยียบโดนฟื้นอัน การอันให้กระทะเด้งกันนั่ง
แซ่บอีหลีติ
มีหยังบัดที่นี่
ไฟบ่พอโอ้ยเสียบตาเลย
เออเอา ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ไฟมัน
ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ไปนะ
ไฟเอาอยากได้ไฟบ่บ่
ไฟลุกเลย เชฟกระทะไฟลุก
โอ้ยน้ำลายไหลเลยบ้าน เขาทำไมวะ
ยก ยก
พอมันจะเด่นเขาตากูอีกแล้วก่อนมัว
ใส่แว่นตาอยู่
ลบดีๆเด้อ
กระทะมันกับกระทะกันนักก็แห้งเลย ไม่นักเหรอวะ มาเรียบร้อย
เอากระทะหวาน
ฮะ เดี๋ยวมันสุกแล้วบ่
แล้ว จานมา
เทเอาตัวเอาตะหลิวว่างไว้เทเอา
เอาไปค่ะ
เฮ้ เออ โยนทางไหนก็บอกด้วยเด้อโยนทางไหนบอกด้วยเด้อโยนทางไหน
อ่ะกิน
เอากิน โยน
ไอ้เจ้า โอ้ยยาน
ฮะ
บ่กล้าโยนละบัดทีนี้
กัน
เออ
อ้าวไปชิมไปชิม
ไปชิม
สำคัญมาชิม
เออชิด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 
มาชิมมา คนทำไม่ชิมคนไม่ ทำต้องมาชิม
แน่ใจ
เอามาชิมเลย
เออ
เรียกแถวเข้ามา
ไปกับเสือ
ชิม
อืม
แซ่บนัว
กินได้
หามาชิมสิ
ปลาล่องกับตาที่ผอมใจมา
กินได้นะ
เรามาแล้ว
ว่าปลาล่องกับตาที่ผอมใจ
โอ้
เสือ
คนกลืนตาย
เตรียมรถโรงพยาบาลหรือยัง
คนกลืนตายคนขายรอด
อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ไม่เคยกินมาก่อน
เออกินครั้งเดียวแล้วไม่กินอีกเลย
อืม
ผักกาดเชื่อม
ผักกาดเชื่อ
ใครไม่เคยกินต้องลอง
อ่ะแอดชิดไปแอดชิดไปชิม
น้ำตาลหมดถ้วยเลยบ่
ผักกาดเชื่อม
มันซิคือว่าออกเยอะที่อยากกินได้เลย
ไป เออ
กินมือนี้งด
เช็ด อยากกินไม่เอาบอกมาเลยคือทำลายอยู่กันเหลียวบอกอีมา เข้ามา
กินมือนี้งดกินน้ำตาลอีก2 เดือนนะ
บ่
ได้จ้ะ
เมนูนี้แล้วก็คนกลืนตายคนขายรอด
แสดงว่าเจ้าสิคายแมันบ่
มันแสบอยู่
แน่ใจ
เออถ้ากินเบิ้ง ไปถึงมือสั่นเลย
โอ้ยสั่น
โอ้เฮียมันอะไรมันเสียหลายของ
สั่น
อนามัยติดลบอะไรนะความสะอาดอะไรนะ
อืม
อนามัยติดลบความสะอาด
แซ่บ
อืม
เนี่ยมันตลกตรง
นั่นมาแล้วว่ามันแซ่บจะเบามาออกเลย
นั่น นั่น
อืมบอกว่าออกเลย
โอ๊ ย
โอเคอยู่
มาภาษาไปชิม
โอเคอยู่ สุดยอด
ภาษาไปชิม
ขนมมันอันยาวกินกับกาแฟพอดีเด้อ
ว่า
ใส่เลยบ่
กินกับกาแฟพอดีมาสั่น
ปุ๊เปรียบเทียบกับของปุ๊เป็นยังไงแล้ว
เร็วกุ
ฮะ
ไปชิมดูที่เปรียบเทียบกับของปุ๊น่ะ
ไปชิม
มันไม่มีใครเทียบเท่าเพราะว่าระดับเชฟทำแล้วเนี่ย
อืม
นั่น
มันไม่มีใครเหมือนเนี่ย
ไป
เมนูนี่วันเมนูกับข้าวเมนูของหวาน
ฮะ ไปไหนปุ๊ แซ่บ
อืม เอากล้วยมาใส่เนาะ
เอาสร้างว่าจะไปกล้วยบดซี่บ่ พักจะไปกล้วยบดซี่แล้วไหน
เมนูของหวานเมนูของหวาน
ของหวานนี่เอากล้วยเชื่อมมาใส่
คนทำมันก็ต้องกินแปลกนี่แหละผักใครผักกิน
ยังจะเชื่อมอีกจริง
ผักทั่วไปผักก็ต้องกินหวานบ้างผักส้มผัก
แซ่บ แซ่บ
คือขนาดนั้นวะ
เชื่อมอะไร
มันเปรี้ยวบ่ ส้มส้ม
ฮะ
เนี่ยคือกินมันเดี๋ยวมันคือบ่ทอกันผู้หนึ่งสมผู้หนึ่งหวาน
จานเดียวกันผู้หนึ่งสมผู้หนึ่งหวาน
ผู้หนึ่งเปรี้ยว
ว่าคนซิมประหลาดแล้ว คนเห็ดมาแซ่บ
โอ้กระเทียมนี่
อ้าว ให้จิเก็บบาทนี่
เทพได้ให้มาวันนี้
โอ้
เรียบร้อย
สวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้ว
เช้า
ยอด
ได้ย้อนไฟอันลุงเนาะ
หลับหลับหลับ
อ้าว แม่นบ่
เออนั่นแหละช็อตเด็ด
อ๋อปุ่นเอากระทะมาใส่ไปกระทะมาใส่ เออท่านได้ครบอยู่ เออ เออเอา
โอ้เปรี้ยวต่อเลย
โอ้ย
ไม่ยังบาท
บาทนี่
ไอ้เจ้า
บาทนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยัง
บาทนี่
ผู้สืบทอดมันคือไหวแท้ ฮะ ผู้สืบทอด
เออ
เดี๋ยวช็อตปุ๊บเอาช็อตล้านวิวแล้ว
ให้กระเทียม
ขอน้ำตาลหน่อยค่ะ
กระเทียม ฮะ
น้ำตาลหน่อยค่ะน้อง น้ำตาลมาเป็นกระปุกเลยบาทนี่
เอาอยู่จานนั่นสิล่ะ
ไม่มันต้อง เอาพี่บัวเกลือมาอันนี้คือปรุงไหมอันนี้นะ
เออ
โอ้โห ไม่อยากระเบิดระบาดจานอาหารกัน น้ำมันกับว่าใส่
ตายบาทนี่
โอ้ ย มาแล้ว
ตาย
ฮะ
เขตลืมใส่น้ำมันบาท
มันเรื่องจริงมันเรื่องใส่น้ำมัน
บอแซ่บปันใดนะ
อืม
เออ
เออ
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งลูกน้องเฮ็ดให้เบิ่ง
เออเออเออ
น้องเทียนเนี่ยเบิ้ง
อืม
เอายัง
อ่ะไม่อยากระบายกัน
เขา
เดี๋ยวกระเทียมมึงใส่แล้วเทียทีมึงใส่เพื่ออย่างวะ
เขาผัดผักกันเลยครับนะ
ฮะ
ผมอยากกินผัดตัวหนอนอ่ะ
โอ๊
โอ้
หน่อย
พัดตัว
อันนี้ใส่เบิดบ่
ผัดตัวหนอนเสร็จแล้วเอาผัดบล็อกให้กินหน่อย
เดี๋ยว โอ๊
โอ้
ยมันยังกันเลยนะ โอ้อันนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้
เทเอาตาม
ผัดบล็อกเสร็จแล้วเอาผัดกาวให้กินหน่อย
เกลือเกลือเกลือ
โอ๊ย ว่าพัดมาพ่น
ใส่เกลือยังใส่เกลือยัง
เอาแล้วก็ผัดเสียมให้กินหน่อยนี่เสียม
เวียงโบ๊ะเปรี้ยวเปรี้ยวไปใส่เกลือมาจากท่อน้ำ
ก็เอา
โยนมาเลย
ผัดกับอะไรให้กินหน่อย
โอ้ยเนาะ
แล้วก็ผัดขาไม้เสือพาไปด้วยนะ